ดีครับชาวเน็ตครับโชคดีปีใหม่เนาะ แล้วก็บอกว่ามีคนมาตัดผมเนี่ย ตัดผมผมหยิกผมหยิกหยักโศกตัดยากนะครับผมให้ดูข้างหน้าข้างหลังก่อน ให้ดูข้างหลังก่อนนะครับ ผมหยักโศกนี่ตัดยากมากเลยผมจะสอนเทคนิควิธีตัดให้ ง่ายๆเลยนิดเดียว สอนเทคนิคให้เลย ผมหยิกนี่ ถ้าเราฉีดน้ำซอยมันก็จะดีอยู่แต่ว่ามันยากเสร็จ ผมไม่ต้องฉีดน้ำเลยครับ ผมก็ใช้เบอร์ 2อย่างเดียวนะครับเนี่ยควบคู่ไปกับเบอร์หวีสร้างแบบ ผมให้ดูข้างหลัง ดูนะครับ จับเบอร์2นี่คว่ำหน้าลงอย่างนี้ ดูนะครับ คว่ำหน้าลงแล้วก็ลูดลง แยกปัตเตอร์เลียนมาทางซ้ายเนี่ยอย่างนี้ ถ้าฝั่งนู้นก็แยกไปทางขวา ถ้าฝั่งขวาก็แยกมาทางขวา เป็นผมหยิกหยักโศกไว้ยาวมาก เขาจะมาตัดเป็นรองทรงธรรมดาธรรมดา ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนสวมเบอร์2แยกซ้ายแยกขวา มันจะทำให้ผมเรานี่ทุยลงหน่อยนึง เห็นไหมครับ สำหรับไอดอลปีใหม่ผมก็ขอขอบคุณด้วยที่ถามมาว่าอยากเห็นช่างอ้อนสไลด์ปัตเตอร์เลียนโดยไม่ต้องใช้กรรไกรโดยไม่ต้องใช้หวี ใช้แต่บล็อก ดูนะครับ ฝั่งซ้ายก็สไลด์ไปทางขวาฝั่งขวาก็สไลด์ไปทางขวาซ้ายสไลด์มาโดยจะใช้กึ่งกลางท้ายทอยเป็นแบบ กึ่งกลาง แล้วมันจะพอดีเลยนะครับทรงมัน โดยที่เราไม่ต้องใช้กรรไกรซอย เหตุผลเพราะ ความเร็วสะดวก ส่วนผมที่ออกมาก็เยอะเห็นไหมครับ นี่ผมที่ออกมาก็ขนาดนี้ ทางขวาก็แยกมาอย่างนี้ทางซ้ายก็แยกมาอย่างนี้ นี่เป็นทุยแล้วเห็นไหมครับสวยเลย ไม่ต้องใช้กรรไกรถ้าด้านบนก็ไม่ต้อง สักหวีลงอย่างนี้ก็แยกมาอย่างนี้แยกซ้ายมาอย่างนี้แยกขวามาอย่างนี้แล้วมาดูวิธีการตัด รองทรงธรรมดาพอเราใช้เบอร์2แยกซ้ายแยกขวาเสร็จแล้วกลับทาง ปัตเตอร์เลียนใช้คู่กับหวีอีโต้ ดูนะครับ กึ่งกลางใบหู เอาให้เขาก้มนิดนึงอย่างนี้แล้วเราก็ เสยขึ้นอย่างนี้ เสยขึ้นส่วนขวาส่วนซ้าย เทคนิคของช่างอ้อนคือทำแบบนี้มันง่าย100คนก็มีคนมาตัดตั้ง95คนแหละครับทรงนี้ เฉพาะหยิกหยักโศกหยิกหยอง ดูนะครับเนี่ย แล้วมันจะสวยมากๆเลยดูนะครับไม่ต้องใช้กรรไกรวิธีการก็คือ จุดท้ายทอย กลางศีรษะ อย่างนี้นะครับดูวิธี ปึ๊กแล้วเราก็เอา เอาฟันปัตเตอร์เลียนนี่เสียบไปทางซ้าย แล้วก็อีกอันนึงก็ฟันปัตเตอร์เลียนเสียบไปทางขวาแล้วที่เหลือเราก็มาเสยขึ้นอย่างนี้ เสยขึ้นอย่างนี้เลยครับ มันเป็นเทคนิคง่ายๆซึ่งเราก็คิดแต่ว่าจะเอาแต่ในรูปแบบในวิชาการมันก็เป็นดีอยู่หรอกเพราะอาจารย์เขาก็สอนดีทุกโรงเรียนทุกท่านทุกสถาบันนะครับ แต่เวลามาใช้จริงๆแล้ว เราก็ดูหน้างานของเราว่ามันเป็นยังไง พอเราทำแล้วมันดีไหมดี ถูกต้องไหมถูก ทำง่ายไหมง่ายเราจะไปเอาอันที่ยากมาทำทำไมล่ะเนาะ นั่นเห็นไหมครับดูนะครับข้างหลังนะ ซึ่งขวาทีซ้ายทีสวนขึ้น ก็เป็นทรงทีนี้เราก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บติ่งหูกลางหูเหนือริมใบหู ดูนะครับ สมมุติว่า เอา ไม่ต้องเอาเบอร์เลยตอนนี้ ใช้ปัตเตอร์เลียนอย่างนี้โดโทษนะครับ กลางใบหู เป็นรองทรงแล้ว เทคนิคง่ายๆอาจารย์อ้อนจะบอกให้ ไอดอลทุกคน ที่ถามมาว่ารองทรงผมหยักโศกจะทำยังไง แบบนี้ใช้เฉพาะคนที่เป็นผมหยักโศกหรือว่าเป็นผมหยิกหยิกไม่หยอง แล้วมันจะออกมาพอดี ที่ทำขยักขยักนี่คือเราไม่ใส่ฟันไม่ใส่เข้าไปติดหนังนะ คือเราทำให้มันเบาลงไปก่อน ให้มันเบาๆไปอย่างนี้เขี่ยๆดูอย่างนี้ว่ามันพอดีแล้วเนี่ย อันไหนไม่พอดีก็สวนเข้าไป อย่างนี้นี่ เห็นไหมครับเราก็ทำให้ดูอย่างละเอียด ซึ่งไอดอลถามมาว่าเอ๊ะอาจารย์อ้อนถ้าไม่ใช้หวีจะทำได้ไหมได้นี่อย่างนี้ดูผมจะทำให้ดู โดยไม่ต้องใช้หวีเลยตรงนี้นะดูนะหวีจะถือไว้เฉยๆแล้วก็ทำอย่างนี้ ให้ฟันปัตเตอร์เลียนส่วนนี้กินเดินมาทางหน้าไอ้ฟันส่วนนี้เก็บผมมันจะเป็นแบบ guideline ของมัน นั่น คือส่วนนี้ให้กินไปทางหน้าหน้าส่วนที่ผมยังไม่ตัดไอ้ส่วนที่เหลือเก็บ guideline มันก็จะสวยเห็นไหมไม่ต้องใช้หวีเลยเห็นไหม ซึ่งเวลาใช้หวีเราก็สวนอย่างนี้แบบที่ทำให้ดูแหละ อันนี้มันเป็นเทคนิคบวกเทคโนโลยีบวก เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีของการศึกษาเราก็ลองทำดูจะรู้ สื่อการสอนโดยใช้เทคโนโลยีของสื่อการสอนอันเดียวกัน เทคโนโลยีบวกสื่อ ทำให้ถูกต้องแล้วก็ลองทำหลายๆครั้งนั่น อย่างนี้ผมก็เอาปัตเตอร์เลียนกึบเอาอย่างนี้นี่ รู้สึกมันจะละเอียดนะแล้วมันสวยเห็นไหมครับเนี่ยสวยกลมกลืนนวลกลมกลืนแล้วมาดูด้านข้างครับทีนี้ ข้างก็เอาหวีเฉียงตัดลำตัว45กระตุกขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ ไม่ต้องใช้หวีเลยไปดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบาๆอย่างนี้ ปึ๊บ ให้มันอยู่ในแนวคิ้วแนวริมใบหูห่างจากริมใบหูเซนหนึ่ง ตะแคงปัตเตอร์เลียนอย่างนี้นิดนึงนะครับเนี่ยอย่าไปกระตุกขึ้นตรงเกินไปตะแคงอย่างนี้ นี่เป็นเทคนิคแล้วก็เอาหวีไปเก็บนิดหน่อย อันไหนที่มันไม่ดี เฉียงแล้วหงายฟันตัด เฉียงแล้วหงายฟันตัด อันนี้เขาเรียกว่าผมหยักโศกแล้วว่าผมหยิกธรรมดาถ้าหยิกหยองก็ จะมีวิธีตัดอีกแบบหนึ่งถ้าหยิกหยองมันก็ ใช้ฟันรองก็สายไปสายมาเลยตัวนั้นได้ง่ายเร็ว ดูข้างซ้ายกับข้างหลังเนี่ย ผมคิดว่าทรงนี้มาตรฐานแล้วเราก็ย้ำดูนิดๆเดี๋ยวเราก็มากันมาแต่งข้างบนมันก็ง่ายเรามาดูอีกฝั่งขวานะครับทีนี้ นี่ฝั่งขวาเนี่ย ดูเลยนะครับเนี่ย ผมยังไม่ตัด เราก็เอาตัวนี้หวีนี่ หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนไปทั้งหน้าไปตรงกลางใบหูเนี่ย เราก็แหวกดูว่าผมเขาบางหรือผมหนาก่อนแล้วก็ เป็น guideline มองเห็นแล้ว อย่างที่ผมบอกฟันปัตเตอร์เลียนจะเดินหน้าไปประมาณ2 เซน3 เซนแต่ว่าส่วนที่เหลือจะเก็บ guideline นั่นเป็นเทคนิคบวกเทคโนโลยี แต่ละอย่างมันมีเทคนิคไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคำว่าเทคนิคคืออะไร แต่ภาษาช่างเขาบอกว่าเทคนิคก็ต่างจากเทคโน เขาก็บอกว่าโรงเรียนเทคโนกับโรงเรียนเทคนิคมันไม่เหมือนกันอันนั้นเขาเรียกภาษาบ้านนอก เทคนิคคือวิธีการที่ง่ายที่สุดและก็ทำได้เหมาะสมที่สุด เทคโนก็คือหมายความว่า ทำให้มันสูงแล้วก็ทำให้มันดีแล้วก็ทำให้มันเหมาะสมแล้วก็สามารถวิจัยได้เทคโน แล้วก็ดีขึ้นไม่ใช่สถาบันนะสถาบันเขาก็เป็นอีกแบบนึง เขาก็สอนให้คนทำงานเป็นอย่างดีเป็นอย่างแม่นยำด้วย วิชาชีพก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าวิชาชีพอะไรก็ตาม เทคนิคกับเทคโนนี่เอามาใช้ได้หมด เทคโนโลยีที่เหมาะสมก็คือดัดแปลงเครื่องมือนั่นแหละ ให้มันไวเร็ว เทคนิคที่เหมาะสมก็คือสมองนั่นแหละมันคิดขึ้นมาแล้วมันก็เอาไปทำนิดๆหน่อยๆแต่งเติมจากวิชาเดิมนั่นแหละ นี่แหละครับผมก็อธิบายวิจัยได้อย่างนี้ แต่ส่วนท่านอื่นๆจะวิจัยไปอีกแบบไหนก็ไม่ขัดขวางกันไม่ว่ากันตามแนวคิดตามอุดมการณ์ตามความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครับไอดอลครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ ที่ถามมาว่าทรงหยิกหยักโศกหยิกหยอง ตัดรองทรงจะตัดยังไงแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องอย่าลืมนะแต่งเส้นมันนิดนึง อย่างนี้ นี่ทีนี้ข้างบนจะตัดยังไงถามอีก ข้างบนนี่จะตัดยังไงโดยไม่ต้องใช้กรรไกรซอยนี่เอาปัตเตอร์เลียนนี่ เอาหวีนี่เอามือนี่ดันหวีตรงนี้ช่วยนะ ยกหวีขึ้นปลาย guideline มันก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็ดันหวีขึ้นตัด guideline มันก็อยู่ข้างล่างอยู่แล้วแล้วก็วัดเทียบไป เฉียงหวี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 มันก็ได้สามเหลี่ยมเหมือนที่ผมบอก ด้านคูณด้านเนี่ยมันก็เท่ากันหมด ข้างบน2 นิ้ว3 นิ้ว นี่ ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับข้างหลังนี่อย่างเป็นขอบอย่างนี้ก็ ให้ดูอีกนะให้ชัดขึ้นว่าช่างอ้อนทำไมแกทำ นี่ตรงไหนมันไม่ดีแล้วก็ใส่สายมันขึ้นหน่อยหนึ่งอย่างนี้มันก็ดูฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ให้เท่ากันแล้วก็เสร็จ ตรงนี้ก็เหมือนกันผมหยิกหยักโศกผมยังไม่ตัดกับผมตัดมันก็เสร็จต่างกัน ทีนี้เรามาดูข้างหน้าครับทีนี้ ดูข้างหน้าเนี่ยผมไม่บอกชื่อบอกนามหรอกคนนี้เขามาจากไหนไม่ต้องถาม เหตุผลเพราะหล่อ เป็นน้องๆ กับคนที่หล่อมาก่อนเนาะครับเนาะ นี่ดูนะครับข้างหน้าตัดนิดเดียว เข้าทรงเป๊ะเลย ครับผมก็ สาธิตให้ดูเลยรอบหัวนี่เสร็จแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ปืดปืดเลยเห็นไหม นี่คือรองทรงกลางมาตรฐาน100 คนก็มาตัด100 คนทรงผมหยิกหยองหยิกหยักโศกไม่ได้เอานี่หยักโศกนะครับ ครับเขาเรียกรองทรงมาตรฐานครับสวัสดีครับ